สวัสดีทุกคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ตอนกินข้าวกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ที่คลิปนี้เราจะมาพูดถึงตัวละครอย่าง Yanqing ตัวละครตู้ถาวรที่มาตั้งแต่ในส่วนของ patch 1.0 แล้วนะครับก็คือมากันนานมากๆแล้วตอนนี้ 2.3 แล้วนะครับก็คือผ่านมาปีกว่าๆตัวละครตัวนี้นะครับในช่วงแรกๆถือเป็นหนึ่งในตัวละครที่มีความนิยมในการหยิบมาเล่นค่อนข้างสูงมากๆเนื่องจากเขาเป็นหนึ่งใน main DPS ไม่กี่ตัวของเกมนี้เนาะในตอนนั้นนะครับแต่ในปัจจุบันครับผม Yanqing เนี่ยกลับกลายเป็นตัวละครที่ พูดตามตรงคือคนเล่นน้อยมากๆเอาเป็นว่าจะมีเหตุผลอะไรบ้างที่ทำให้คนส่วนใหญ่ไม่เล่นตัวของ Yanqing ในวันนี้เราจะมาคุยกันครับแต่ก่อนที่เราจะเริ่มคลิปก็ผมขอคนละไม้คนละมือช่วยอื้อมือลงไปกดไลค์กด Subscribe กันสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมเนาะและถ้าเกิดพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับ Richman Shop โน 1 เรื่องเติมเกม เติม Genshin Impact ราคาโคตรถูก ซึ่งถ้าเกิดว่าเติมในเว็บเนี่ย เมื่อซื้อสินค้าที่เข้าร่วมรายการรับไปเลยครับผม Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ แล้วร้านก็มีบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง 10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำและบัตรกำนัลต่างๆ สามารถเติมได้ทั้งในเว็บใน LINE ตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูกคุ้มบริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้นครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยครับ Richman Shop มีกิจกรรม Lucky Coin Comeback Season 2ครับผม และที่คุณเติมเกมเนี่ยคุณจะได้แต้มเอาไปลุ้นรางวัลในเว็บได้นะครับ โดยกิจกรรมนี้เนี่ยครับจัดถึงวันที่ 1 กรกฎาคมปี 67 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็รีบไปทำกันด้วย มีสิทธิ์ลุ้นรับตัวของ Poco X6 Pro ด้วยนะครับผม แน่นอนใครมีข้อสงสัยอะไร ทักไลน์ไปสอบถาม Richman Shop ได้เลยครับผม ลิงก์อยู่ในคอมเมนต์นะ หากคุณกำลังมองหาร้านขาย ID reroll คุณภาพที่ซื้อได้ชัวร์ป้าบและมีประกันยาวๆตลอดชีพ ผมขอแนะนำร้านดีๆอย่าง Arcade ครับ เขาเป็นร้านขาย ID reroll และ ID เริ่มต้น 5 ดาว เพชรเยอะหลากหลายราคา และมีประกันถาวรตลอดชีพ เด็ดทุกการสุ่มโนหนึ่งทุกราคา สายกาชาอย่าพลาดนะครับ Yanqing ครับผมอยู่ในตำแหน่งของ main DPS สายล่าสังหารนะครับผมซึ่งพูดตามตรงว่าในปัจจุบันเนี่ยครับตัวของ Yanqing ก็ยังเป็นหนึ่งในตัวละครที่ damage ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามันมีเหตุผลอะไรล่ะที่ทำให้ตัวของ Yanqing เนี่ยครับมีคนเล่นน้อยหลักๆเลยเนี่ยครับจะเป็นในเรื่องของความสามารถจากตัวของ passive ครับหรือว่าพรสวรรค์เนาะที่มีข้อจำกัดในตัวเอง คือมันเป็นพรสวรรค์ที่มีผลต่อการทำ damage มากๆนะครับแต่ว่ามันดันมีข้อจำกัด ซึ่งข้อจำกัดเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่โตกันเลยทีเดียวเชียว แต่เราต้องพูดถึง effect Soul Steal ตรงนี้นะครับเพราะว่า effect Soul Steal ตรงนี้เนี่ยมันก็คือจุดที่ทำให้หลายๆคนไม่เล่นตัวของ Yanqing นั่นเอง effect Soul Steal เนี่ยมันทำอะไรได้ เมื่อเรามีตัวของ effect Soul Steal นะครับผมนะโอกาสในการจะถูกโจมตีเนี่ยของเราเนี่ยครับจะลดลงแต่ไม่บอกว่ากี่เปอร์เซ็นต์เนาะและเพิ่มตัวของอัตราคีขึ้นไปนะครับถ้าเกิดว่าเป็น พรสวรรค์เลเวลหลังๆเนี่ยก็จะให้ตัวของค่านี้ได้จะอยู่ประมาณ 20%นะครับก็คืออัตราคี20 ความแรงคี30 โดยประมาณเนาะแล้วก็จะมีตัวของโอกาสในการทำ damage ต่อเนื่องเป็น 60% อะไรอย่างนี้นะครับก็คือเป็นว่าง่ายๆมันเป็นตัวของเอฟเฟกในการ buff ตัวของ Yanqing ซึ่งส่วนใหญ่จะช่วยในเรื่องของการทำ damage เป็นหลักเลยนะครับแต่ว่า stack ตรงนี้เนี่ยมันหามายังไงล่ะก็หามาจากในส่วนของ skill ต่อสู้ ซึ่งก็ดูไม่ยากเนาะเวลาเรากด skill ต่อสู้เนี่ยครับเราจะได้ตัวของ stack Soul Steal มา1 stack ครับ ซึ่งก็จะเก็บได้แค่1 stack นี่แหละครับ เพราะว่ามันอยู่ได้แค่1 turn เท่านั้น เวลากลับมาที่ turn ของ Yanqing อีกรอบ คุณก็ต้องกด skill เพื่อให้มันสามารถได้รับ buff Soul Steal ต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่ใช้ตัวของ skill ต่อสู้กับในส่วนของท่าไม้ตายเป็นหลักเนาะ ก็คือการโจมตีปกติแทบไม่ได้ใช้นะครับ เนื่องจากว่าคุณต้องได้รับตัวของเอฟเฟกต์ Soul Steal ให้ถี่ที่สุด ก็คือหมายถึงว่าให้บ่อยที่สุดนั่นแหละครับ ซึ่งมันก็ดูเหมือนจะดีเนาะ เวลาเรากด skill ต่อสู้เราได้รับ buff แล้วก็พอวนกลับมาเรากด skill ต่อสู้อีกครั้งเราก็ยังได้รับ buff อยู่ก็ดูเหมือนเราจะได้วนตัวของ buff ได้ใช่ไหม แต่ทีนี้เนี่ยตัวของ Effect Soul Steal มีข้อจำกัดอยู่ครับ มันเขียนอยู่ข้างล่างสุดตรงนี้เลย เมื่อ Yanqing ได้รับ damage ตัวของ Soul Steal จะหายไปครับ นี่คือจุดที่หลายๆคนตัดสินใจที่จะไม่ปั้น Yanqing เลยก็ว่าได้นะครับ เนื่องจากเขาใช้คำว่าเมื่อ Yanqing ได้รับ damage ครับอ่ะทีนี้เนี่ยพอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยครับตัวละครที่สามารถเล่นกับเขาได้ดีเนี่ยก็จะมีตัวของพวกตัวโล่คือใช้คำว่าแค่ตัวโล่ดีกว่านะครับ เพราะว่า sustain เนี่ยที่เป็นตัว heal อะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้ช่วยให้ตัวของ Yanqing เลี้ยง stack ได้เนาะเพราะว่าโล่เนี่ยมันกัน damage ได้ใช่ไหมตัวของ stack ของ Yanqing ก็ยังอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณใช้ heal แทนที่เป็น sustain ในทีมอะเนาะแล้วคุณโดนโจมตีขึ้นมาเนี่ยครับ Yanqing ก็จะคือ stack หายเนาะก็จะทำให้ตัวของ Yanqing มันเบานั่นเองครับผมซึ่งในปัจจุบันเนี่ยครับตัวละครที่สามารถให้โล่แล้วโล่มันโอเค หรือว่าค่อนข้างแบบว่ากำลังดีอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีตัวของเจฟพาร์ดเนาะที่สามารถกางโล่ได้ค่อนข้างถี่พอสมควรถ้าเกิดคุณปั้นฟื้นฟูได้เพียงพอมันถือเป็นตัวละครหนึ่งที่ออกมากางโล่ได้บ่อย และคุณต้องปั้น speed ด้วยอีกนะครับก็โล่อาจจะไม่ได้หนามาก แต่ในคอนเทนต์ส่วนใหญ่เนี่ยก็หนาพอที่จะให้ตัวของ Yanqing เนี่ยมันเลี้ยง stack ของตัวเองได้นะครับผมแต่แน่นอนว่ากว่าคุณจะได้เจผ่านมานะครับคุณก็ต้องสุ่มกาชาดุด rate หรือสุ่มตู้ถาวรจนกว่ามันจะออก ซึ่งมันก็ไม่ได้การันตีว่ามันจะต้องออกเจผาดนะครับ แล้วคุณก็ต้องมี Yanqing ซึ่งแปลว่าการที่คุณจะเล่นเจผาดกับ Yanqing อยู่ในทีมเดียวกันนั้น เป็นไปได้ยากสำหรับมือใหม่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมือใหม่ก็เลยจะไม่ได้เล่นตัวของ Yanqing ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ทางเลือกเดียวของมือใหม่เนี่ยก็จะเป็นตัวของมีนาเนาะ เพราะว่าตัวของมีนาเนี่ยครับสามารถกางโล่เป็นเป้าหมายเดี่ยวได้ ก็จะกางโล่ให้กับตัวของ Yanqing ทำให้ Yanqing เนี่ยสามารถเลี้ยง stack ได้ แต่ในขณะเดียวกันการที่คุณใส่มีนามาแปลว่าคุณต้องใส่ sustain 2ตัวครับ เพราะโล่ของมีนากันได้แค่ตัวละครเดียว สุดท้ายแล้วคุณต้องมีตัว heal หรือมีตัวโล่หมู่มาอยู่ในทีมเพื่อกัน damage ที่จะรับจากมอนนั่นเองครับ ซึ่งการใส่ sustain 2ตัวแน่นอนว่ามันทำให้ damage ในทีมของคุณมันตกอย่างแน่นอน แปลว่าสุดท้ายแล้วทีมที่ดีที่สุดของ Yanqing เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยตัวของ อเวนเจลีนนะครับที่เป็นตัว sustain ในทีม <laughs> ซึ่งแปลว่าถ้าเกิดคุณมีอเวนเจลีนอยู่แล้วเนี่ยถามว่าคุณจำเป็นที่จะต้องแบบว่าเล่น Yanqing ไหมก็ไม่นะครับ คุณเล่นตัวอื่นก็ได้ คือใช้คำนี้เลยก็ได้นะครับ เพราะว่า Yanqing เป็นตัวละครที่แรงกับเป้าหมายเดียว แต่ในขณะเดียวกันคือเขาเรื่องมากไปนิดนึง แล้วก็ damage เป้าหมายเดียวของเขาแทบจะไม่ได้ต่างอะไรกับตัวละครอย่างตัวของจิงลิ่วทั้งที่จิงลิ่วเนี่ยเป็นตัวละคร damage หมู่ครับ สรุปสั้นๆครับผมทำไมคนส่วนมากถึงไม่เล่น Yanqing พูดตรงๆเลยคือประกอบไปด้วย 3 เหตุผลหลักๆ เหตุผลแรกเป็นในเรื่องของ mechanic ตัวละครที่ขัดแย้งกับตัวเอง คือมันไม่ได้เรียกว่าขัดแย้งต้องใช้คำว่าเป็น mechanic ที่ทำให้ตัวละครของตัวเขาเองเนี่ยเล่นยากครับ หรือว่าเล่นลำบากนั่นเอง เพราะว่าเมื่อคุณเสียเลือดเพียงแค่1 HP ขอแค่1 HP นะครับไม่ว่าจะด้วยเงื่อนไขอะไรก็ตาม คุณจะมีตัวของ damage ที่ได้รับจากมอน หรือว่าเพื่อนของคุณหักเลือดของคุณออกมาเนี่ยครับหรือแม้แต่ตัวของการ์ดใน simulate เนาะไอพวกการ์ดที่สามารถหักเลือดของทีมเราเองได้เนี่ยครับถ้าเกิดว่ามันไปหักเลือด Yanqing stack หายครับไอ mechanic นี้เนี่ยทำให้มีปัญหากับตัวละครของ Yanqing มากๆ และเป็นตัวละครที่พูดตามตรงว่าค่อนข้างเรื่องมากในการจัดทีมนะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าผมจะบอกว่าคุณสามารถใช้เจ็บผาดได้ แต่การใส่เจ็บผาดเข้ามาก็จะมีปัญหาเรื่องของเกจพลังงาน เพราะว่าเจ็บผาดต้องใช้เกจทุกตาเพื่อให้วนโล่ได้ แน่นอนว่าตัวของมีนาเองก็คล้ายๆอย่างนั้นนะครับแค่มีนาอาจจะมีแบบว่า turn เว้น turn ได้ถ้าโล่คุณหนาพอเนาะเหตุผลที่2ครับผมก็คือตัวของ Yanqing เนี่ยมีตัวคูณ damage ที่ไม่ได้เยอะขนาดนั้น ถึงแม้ตัวละครตัวนี้เนี่ยครับจะปั้นง่ายและดูเหมือนว่ามันจะเหมาะกับมือใหม่ แต่พูดตามตรงเลยก็คือนอกจากทีมมันจะปั้นยากมากๆแล้วเนี่ยครับตัวของตัวคูณของเขาเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นเนาะมันสู้พวกตัวละครที่ power creep ของเขาไม่ได้เลยนะครับอย่างเช่นตัวของ Yanqing ที่เทียบกับตัวของจิงลิ่วไม่ว่าจะเป็นในทีมไหนนะครับคุณก็อาจจะลองเอาไปเล่นดู คุณก็จะรู้เลยว่าตัวของจิงลิ่วเนี่ยมันจบไวกว่า Yanqing แทบทุกทีมเลยครับเพราะงั้นคนที่มีจิงลิ่วก็เลยเลือกที่จะไม่เล่น Yanqing ทุกทีมเลยครับแม้จะเป็นทีมที่ต้องเล่นเป้าหมายเดี่ยวก็ตาม และเรื่องที่ 3 ครับผมนั่นคือในส่วนของทีมของ Yanqing เนี่ยมันแพงครับทำให้ผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเก่าเนี่ยก็ไม่ค่อยอยากจะหยิบมาปั้นกันสักเท่าไหร่ยิ่งผู้เล่นใหม่เนี่ยก็คือแบบคุณแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับคุณไม่สามารถเล่น Yanqing ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพได้อย่างแน่นอน เพราะว่าคุณต้องใช้ตัวละครที่ทีมแพงมากๆ มันถึงจะเก่ง เช่นกรณีที่คุณไม่มีตัวของอเวนเจอรีนเนี่ยครับคุณอาจจะต้องใช้ตัวของเจฟพาร์ดซึ่งพอเป็นอย่างนี้มันกินเกจใช่ไหมก็ต้องหยิบตัวของสปาร์เกิลเข้ามาแก้ในส่วนของ mechanic ตรงนี้เนาะเพราะว่าเจฟพาร์ดต้องกด skill ทุกครั้ง แล้วตัวของ Yanqing เองก็ต้องกด skill ทุกครั้งเนาะก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องของเกจ skill เกิดขึ้นอย่างแน่นอน มันจะมีปัญหาติดขัดอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณใช้เจฟพาร์ดคุณก็ต้องหยิบสปาร์เกิลมาซึ่งสปาร์เกิลก็ไม่ใช่ตัวละครที่จะโผล่ออกมาบ่อยเพราะมันเป็นตัวละคร limited เนาะก็คือชาติหนึ่งจะ rerun สักทีนะครับแล้วคุณจะเปิดสปาร์เคิลมาเพื่อเล่นกับ Yanqing ไหมก็คงจะไม่คุณก็คงจะไปหยิบมาเล่นกับตัวละครอื่นๆ ที่อยู่ในระหว่างทางก่อนที่ตัวของสปาร์เคิลจะ rerun นั่นเอง เช่นใน patch นี้มีตัวของไฟไฟเข้ามาคุณอาจจะเปิดไฟไฟไปแล้ว ซึ่งสปาร์เคิลโอเคมันอาจจะไม่ได้เอามาเล่นกับตัวของไฟไฟได้ดี แต่แน่นอนว่าคุณก็ต้องเลือกที่จะปั้นทีมไฟไฟแทนที่จะไปปั้นทีม Yanqing อย่างแน่นอนครับ เพราะถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งตัวของMOC เนี่ยมันกลับมาเป็น meta น้ำแข็งอีกครั้ง พูดตามตรงก็คือ Yanqing ก็ยังมีคู่แข่งของเขาอยู่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของจิงลิ่วหรือแม้แต่เฮอร์ท่าเองก็ตามครับและนี่ก็คือเหตุผลทั้งหมดในคลิปนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทีมแพง mechanic ลำบากชีวิตตัวเอง หรือแม้แต่ในเรื่องของการโดน power creep ทำให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยถูกหยิบนำมาเล่นน้อยลงเรื่อยๆ จนแทบจะเรียกได้ว่าแทบไม่มีใครเล่น Yanqing กันแล้วครับในปัจจุบันนี้
และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบกันหรือเปล่า ถ้าหากชอบเนี่ยก็อย่าลืมที่กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า
ไปกด sub ขอให้ได้ตัวหน้าตู้ใน10 roll
When I popped off, then your girl gave me just a little bit of luck. Joe, baby, so cold. He from the north, he from the Canada. Bankroll Solo, I got nothing else that I can withdraw. Run out the door. I shine my wrist.